ได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องราว
อืม
เอ่อ
ความรักที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นขอเอ่อพื้นที่ตรงนี้ที่มีโอกาสนะได้ขอบคุณแฟนๆที่ส่งกำลังใจมาก่อนนะคะ เพราะว่าก็ได้อ่านทุกๆคอมเมนต์เลย แล้วก็เป็นเอ่อแฟนที่อยู่ที่ในประเทศนี้นะก็หลาย ๆ ประเทศด้วย inter fan ด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงพี่น้องในวงการบันเทิงที่ส่งข้อความมาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับ
วิวจะ วิวจะรู้เรื่องเรื่องรายละเอียดนิดนึงไหมเกิดสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่วิว
เอ่อจริง ๆ แล้วคือ อ่ะเข้าเรื่องเลย
การเรื่อง
ไม่ก็เออการคบกันน่ะสำหรับวิวอ่ะมันเป็นเรื่องที่คนสองคนต้องปรับตัวกันไปตลอดเวลา เวลาที่มีปัญหาอะไร แล้วก็เอ่อถ้าเมื่อวันหนึ่งมันมีการที่คนหนึ่งปรับตัวอยู่แค่คนเดียว หรือว่าพยายามทำทุกอย่างอยู่คนเดียว มันก็มันก็
เหนื่อยนะ
เออมันก็ไม่สามารถแบบว่าไปต่อได้คนหนึ่งที่ปรับตัวอยู่คนเดียว
เรียกว่าสาเหตุ
สาเหตุคือการ
ก็วิวเชื่อว่าวิวทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะทำดีที่สุด
อ่า อืม
ก็คือวิวมั่นใจในตัววิวว่าวิวสามารถปรับตัวได้แล้ว
ใช่ก็คือที่ผ่านๆมาก็พยายามปรับ อยู่ด้วยกันในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใน
ค่ะแล้วก็เมื่อวันหนึ่งมันมันมันเหลือการที่พยายามอยู่แค่ทางฝ่ายเดียวมันก็อาจจะ
อืม
ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
อืม
ในในในช่วงเวลาที่คุยกันว่าเราจะยุติความสัมพันธ์มันยากขนาดไหนครับวิว
อืม มันก็ ยากอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นการคบกันระยะเวลาก็แบบสี่ปีเนาะพี่เนาะมันก็นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
มันก็มันก็ต้องนึกถึงแบบ โมเมนต์ต่างๆ ที่เคยผ่านกันมา
อืม ใครเป็นคนเอ่ยขึ้นมาก่อนว่าเออเราควรจะต้องมาคุยเรื่องความสัมพันธ์กันใหม่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วมันก็มีการคุยกันหลายรอบแล้วค่ะ แต่ว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเคลียร์ชัดจบไม่ได้มีติดค้างอะไร
อืม
อย่างก่อนที่เราจะตัดสินใจพูดกันมันมีลางเอ้ยมันมีสัญญาณบอกเหตุอะไรกันก่อนไหมคะวิวค่ะ
อืม
มันก็คงแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีความ ความพยายามหรือความอดทนของแต่ละคนก็คงไม่เท่ากัน แต่ก็
อืม
ทำเต็มที่ที่สุดแล้วทำ
งั้น
แต่เป็นแฟนตก
งั้นแสดงว่าเรามีการพูดคุยกันหลายรอบและปรับกันหลายรอบแล้ว
ค่ะค่ะใช่
แต่เป็นแฟนตกใจวิวเพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีสัญญาณเลยว่าคู่เราจะมีปัญหา
อืม เออมันมีเขาลาง
เพราะว่าตัววิวเองอ่ะก็ได้มีการแบบไปตาม ไปเขาเล่นเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
เออก็ยังไป
คือก็แล้วแต่ก็ตามที่ทุกคนเห็นซึ่งแบบบางอย่างอ่ะ มันก็ไม่ได้ออกสื่อตลอดหรอกค่ะเพราะมันการเป็นการพบกันแบบส่วนตัวเนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบดูที่ที่งานเราเป็นนักแสดงอ่ะแต่แต่ละคนก็คงอยากให้โฟกัสที่งานมากกว่าเพราะ
อืม อืม อืม
ครับ
ฉะนั้นมันก็ไม่ได้ออกมาต้องมาบอกปัญหาหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
อ่า
แต่อะไร
อย่างตามกระแสข่าวมันก็จะมีเรื่องของคนอื่นมาเกี่ยวข้องอันนี้วิวช่วยยืนยัน
มือที่สอง
เอ่ออันนี้คือไม่ได้คุยกันถึงประเด็นนี้เลย
ไหมลูกหรือว่ายังไง ค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็เอ่อ วิวก็จะเห็นเท่าที่สื่อเห็น
อืม
แล้วก็ได้ฟังหรือรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เท่าที่ทุกคนเห็นตามในหน้าโซเชียลเลยไม่ได้มีการพูดคุยประเด็นนี้กัน
อ่าฮะ
แล้วสำหรับตัวเราคิดว่ามันเรื่องความรักของเราที่มันยุติในครั้งเนี้ยมันเกี่ยวกับข้องกับบุคคลที่สามไหมครับสำหรับตัววิวเอง
เออ ขอไม่พูดถึงเขานะคะต่างๆ เพราะว่าจริงๆวิวไม่ได้รู้อะไรอย่างนี้ดีกว่าไม่ได้มีอะไรที่รู้ลึกรู้จริงอะไรอย่างนั้นอ่ะก็คือคุยแค่ประเด็นแบบกันสองคนเลย
อืม อืม
เรามั่นใจในตัวเขาอืมในตัวเขาขนาด
แต่จริงๆเรามั่นใจในตัวเจดใช่ไหมเชื่อใจไว้ใจเขาได้ใช่ไหมคะ
ก็ในในที่ผ่านมาก็ส่วนหนึ่งที่ตัวเองคบใครมาเราก็จะให้ใจแบบเต็มที่อยู่แล้วอะแบบเชื่อใจอยู่แล้วไม่งั้นมันก็คงดำเนินต่อมาไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจริงๆมันอยู่ด้วยการแบบเข้าใจเรื่องการทำงานต่างๆอ่ะมันมีการที่จะต้องโปรโมทอะไรต่างๆเนี้ยมันอยู่แบบมันชิลมากที่ผ่านผ่านมาเราก็เป็นนักแสดง
อ่า
ณตอนนี้สภาพ
แต่ผู้หญิงแต่ผู้หญิงบางคนเขาจะมีเซนส์พิเศษ อย่างเรามีเซนส์ไหมครับ
ไม่ได้มีอะไรค่ะไม่ได้
เออ
เออ
คุยอะไร
ณตอนนี้
หลังๆหลังๆเขามีมีเขาลางที่เราเรารู้สึกว่าความรู้สึกเขาเปลี่ยนไปไหมอะวิวก่อนที่จะมาคุยกันว่าเออเราต้องแยกกันแล้ว
มัน คือว่ามันคือไม่รู้ว่าจุดตรงนั้นอะคืออะไรที่แบบว่ามันมีการเปลี่ยนหรืออะไรอย่างนี้มากกว่าคือมัน เราคุยกันแบบผู้ใหญ่แบบโตๆแค่ว่าเออถ้ามันอยู่ตรงนั้นเรา
อ่า
แล้วมันไม่โอเคหรืออะไรแบบนี้เราก็แค่ขอกลับมาดูแลตัวเองรักตัวเองแบบทำงานดีกว่าเลย
อ่า อ่า อืม
สิ่งที่เปลี่ยนไปที่มันชัดเจนที่สุดสำหรับตัววิวสังเกตได้คืออะไรครับ
ทำไมจริงจังขนาดนั้น
มันรวมๆเลยค่ะปากค่ะ
เออ
ไม่ทราบเลยค่ะคือแบบมันผู้หญิงเราคบกันมันก็แค่รู้สึกได้ว่า
เออ อืม
เออถ้ามันใช่หรือไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ที่
เสียดายไหมกับความรักครั้งนี้
เออ
ใช่
มันสี่ปีด้วยอ่ะ
เออคือเสียใจแล้วเสียดายเวลาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะเพราะว่าคบมานาน
อืม อ่า
ค่ะแล้วก็
คิดว่าอะไรที่ทำให้เจดไม่ไม่อยากพยายามต่อแล้วอะ
มัน
ไม่รู้มันมีมันมีจุดหนึ่งที่เราแบบก็ต้องอยากกลับมาดูแลตัวเองอะค่ะมารักตัวเอง
เนี่ยโอเค อืม
อะไร
ความรักครั้งนี้สอนอะไรกับวิวบ้างครับ
ก็ สอนว่าทำงานดีกว่า
<laughs>
คือเหมือนที่คุณพูดนะคะเงินถึงจะเลี้ยงดูเราได้นะคะวิวก็เออแล้วก็คือจริงๆแล้วมันเสียใจแต่มันก็
อ่าเงินเอวเงินเอวจริง
เขาเรียกว่า ผ่านดีขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าเออตอนนี้ที่เห็นก็คือวิวเพิ่งไปงานที่เวียดนามมา
อ่า
แล้วก็ถ่ายละครด้วยมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราแบบทำงานอ่ะไม่ต้อง
ครับ ลืม
เรื่องลืม
จริงๆใช้เวลาในการแบบอยู่กับความเสียใจนานไหมคะเออ
นานไหม
อืม ก็ ก็มีบ้างที่นึกถึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
ตอนนี้ยังมี
หนักหนักไหมวิวกับการที่แบบต้องเสียน้ำตาหรืออะไรในช่วงเวลาที่เราไม่ไม่มีเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้เสียใจแบบร้องไห้อะไรอะค่ะมันคือการตัดสินใจมันโตมันโตแล้วอะค่ะพี่มันก็แค่ดูว่าเออความเป็นไปได้อะไรแบบนี้แล้ว
อืม อ่า
ตอนนี้สภาพ
เราก็
ก่อน
จิตใจหนูกี่เปอร์เซ็นต์
unfollow
เออ
อ่าเรื่อง
อ่ะเรื่อง unfollow วัน
unfollow
unfollow
นี้เลย
เออ
อ่าอันนี้ก็คือจริงๆ unfollow ไม่ได้ ขออนุญาต คือ
เอออ่า
การ unfollow อะค่ะก็ไม่ใช่ว่าแปลว่า มีอะไรที่มัน มันมันเขาเรียกว่าอะไรอะแบบลงจุดรายละเอียด ความรู้สึกในใจได้ขนาดนั้นแต่มันเป็นแค่ว่าเราก็อยากจะกลับมาแบบ
อ่า
ปรับความรู้สึกตัวเอง
อืม
มาจัดการตัวเอง
อืม
ไม่ให้แบบรู้สึกอะไรหรือว่าวอกแวกหรืออะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีแง่ลบหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเอออยากทำงานอ่ะ
อ่า ไม่อยากไม่อยากเห็นรูป feed หน้า feed เขา feed มาในไอจีตัวเองแล้ว
อู้มันมันไม่ใช่ อ่ะคือเรียกว่าอันเนี้ยมันปกติเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องแรกหรอกค่ะเขาเป็นนักแสดงมันก็มีเยอะแยะอยู่
เออ
อ่าฮะอ่า
แล้ว อันนี้มันไม่ใช่ว่าเราไม่ได้แบบ sensitive มานั่งรู้สึกอะไรแบบนั้นกับเรื่องแค่เนี้ยค่ะแต่แค่ว่า
อ่า
มัน
เรื่องสองคนเราก็เลยจบ
มันเป็นสัญมันเป็นสัญญาณให้แบบเหมือนบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันพร้อม
เอ้ย
move on จะไปข้างหน้าแล้วนะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
จะอ่ามาแล้ว
ก็ก็ก็สนใจโฟกัสแต่งานค่ะก็เลยแบบ
เออ
อ่า
เออเอาอะไร
ตัดสินใจอย่างนั้นเลย
ตัดสินใจนานไหม
ก็เลยตัดสินใจนานไหมกว่า
ใช่ไหม
นายมาที่กว่าจะต้องแบบ
จะ
unfollow ไม่ปิด
unfollow เขาอะไร
กดอัน
ลับอะไรที่เกี่ยวกับตัวฝั่งตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้วิวคือทุกทุกการกระทำอะค่ะจะผ่านการคิดมาแล้ว
อืม
แล้วก็ตัดสินใจอย่างมีสติโดยที่ไม่
อืม
อืม
ได้ใช้อารมณ์นำอะไรต่างๆก่อนหน้านี้ที่ว่าทำไมวิวยังไม่ออกมาพูดสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า อ่า
เพราะว่าเออต้องการจะไม่พูดตั้งแต่แรกแบบ
อืม
อ๋อ
จบเพราะมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าด้วยความที่แฟนๆยังคงส่งข้อความที่เป็นห่วงอะค่ะ
สองคนอ่าฮะ อ่าอ่า
ก็อยากมายืนยันตรงนี้ว่าแบบเออไม่ต้องห่วง แล้วก็วิวก็ยังรักรักตัวเองยังดูแลตัวเองอย่างดีแบบว่า แล้วก็ยังทำงานดีๆอยู่
สิ่งที่ฮิวใจ
ที่ต้องเจอกันถ้ามีโอกาสเจอกันจะเป็นยังไง
เอ่ออันนั้นก็คือต้องเรื่องอนาคตค่ะแต่ก็คงยังไม่ใช่เร็วๆนี้
แต่เราอยู่ค่ายเดียวกันช่องเดียวกันจะต้อง
กับค่ายเดียวกัน
เออมันจะลำบากใจไหมอ่ะ
มีโอกาสได้ร่วมงานกันไหม
เจอยากค่ะพบกันยังไม่ค่อยได้เจอเลย
ว้า
อ้าวโอ้ยแต่ละ
แม้แต่ในช่องอะ ในช่องมันเป็นอะไรที่ทุกคนไปอยู่ที่กองอะค่ะเพราะ
ลูกสาว
เออ
ฉะนั้นคือต่างคนต่างอยู่การทำงาน
เออ น่า
วิวสิ่งที่ฮิวใจวิวได้มากที่สุดคืออะไรครับ
โอ้ย งานเลยนะคะงานแล้วก็แบบ
งานอย่างเดียวเลย
ข้อความน่ารักน่ารักจากทุกคนเลย
ครอบครัวว่าไงบ้างวิว
ก็อยู่ติดตัวกันตลอดคุณแม่อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออคุณแม่ว่าไงบ้าง
ก็ไม่มีอะไรคือจะจะเรียกว่ามันเป็นการตัดสินใจของวิวไม่มีใครที่เข้ามาทำให้แบบ หมายถึงว่าครอบครัวค่ะ ไม่ได้มีการเข้ามายุ่งเกี่ยว
นุ่มอ่า
เราก็โตแล้วก็ให้ให้แล้วแต่เรา
วิวพี่ขออนุญาตถามหน่อย
อย่างอย่างความสัมพันธ์อย่างความสัมพันธ์วิวกับเจดอย่างเงี้ยมันจะแบบเป็นเพื่อนกันได้ไหมหรือว่าอะไรหรือมันต้องใช้เวลายังไงลูก
แน่น่ะ
ก็ใช้เวลาค่ะ
อืม
การที่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ต้องใช้เวลา
ตอน
ใช่
โอ้ยแต่
สำหรับวิวก็คือถ้า ไม่เคยไม่เคยที่จะจบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะถ้าดีน่ารักกันเราก็คงยังเราก็คงยังรักกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
จบไม่ดี กันอยู่อ่าฮะแต่ถ้าจบ
แต่ถ้าจบก็คือแบบจบเลย
กลัวคนจะมองว่าจบไม่สวยไหมครับเพราะว่ามันประเด็นมันก็ดูสวนทางกันกับคำพูดอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
ก็ ไม่สามไม่ไม่สามารถตอบได้เหมือนกันแต่อันเนี้ยในความประมาณตรงนี้ก็คืออยากจัดการความรู้สึกตัวเอง
ตัวเองก่อนเป็นห่วงความรู้สึกเองมากกว่าก่อนตอนนี้
ใช่คือแบบเราเรายังอยากจัดการความรู้สึกตัวเอง แล้วก็ มันไม่ได้รู้สึกแบบ แย่หรือดาวหรืออะไรในตอนนี้นะคะ
อ่า
ก็แบบอยากทำงานแล้วอะอยากไปทำนู่นทำนี่ที่มันมีความสุขมากกว่า
ตอนนี้ move on ได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ววิว
เออ ก็ต้องออกก็ต้องก็ทำงานได้ก็ออกมาได้อะ
<laughs> แต่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังที่แต่เออโอเค
ตั้งแต่แรก
move on ไม่สนใจละ
ก็คือสำหรับวิวก็คือบอกว่า move on ได้เพราะว่ามีงานมามาช่วย
ค่ะใช่ใช่
อยู่ใจถูกไหม
ยื้อใจ
อืมครับเราจะเปิดใจไหมเปิดใจยังหรือว่ายังพอแล้วกับเรื่องความรัก
อะไรนะ ไม่ก็ขอทำงานแล้วก็ถ้าการจะส่งกำลังใจและความห่วงใยฝากดูงานวิวด้วยนะคะ
พอแล้ว เออ
ตอนนี้เก็บก่อนใช่ไหมคะเก็บก่อน
อ่ะ
ขอเก็บเงินเลยค่ะ
ขอเก็บเงินเลย
ดูแลครอบครัวเลย
เสร็จแล้วเหรอ
ไม่แต่ว่าจะถามเรื่องเวียดนามให้หน่อยเพราะ
มาแล้ว
เขาเลิศ
เออ
เออเวียดนามเป็นไงบ้าง
อ่ะเวียดนามเวียดนาม
เขาจะได้แบบ
อืม
เออ
เออ
เวียดนามไปเจอบรรยากาศแฟนคลับเป็นยังไง
อะ ระเบิดคอนเขาเรียกว่าระเบิดคอนเสิร์ตที่นู่นเลย
เออทุกคนก็บอกว่าเหมือนวิวอัดอั้นอ่ะเหมือน
เออ
เออ
ว่า
เออ
เออเออ
ไม่ได้เคยเต้นด้วยเคย
เต้นแบบท็อปไฟเลย
ใช่ก็ไม่เชื่อว่าตัวเองจะเต้นได้ร้อนแรงหรืออะไรที่เขาบอกกันมาค่ะก็ถ้าทุกคนเห็นวิวก็เป็นแบบเนี้ยที่แบบ
เออ อืม
แมนแมนแบบห้าวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากไปดูงานที่เวียดนามด้วยนะคะเป็นครั้งแรกที่ไปที่เวียดนามแล้วก็แฟนๆให้การต้อนรับดีมากๆแล้วก็แฟนไทยก็ส่งกำลังใจไปยังไงก็ติดตามได้ใน
อืม อืม
อินสตาแกรมวิวนะคะ
ตื่นเต้นไหมวิวเพราะว่าแบบแฟนๆให้ความสนใจเยอะแล้วหนูอ่ะคิดการแสดง
เป็นไง
dance แบบสุดเลย
หนูมีเวลาซ้อมน้อยมากเพราะว่าถ่ายละครอยู่ค่ะแล้วก็แค่หนูไม่แบบลื่นล้มบนเวที ก็ดีใจมากแล้วใช่
คุณจะเอาดีทางสายนี้เลยไหมครับคุณยูขา
ติดต่อมาได้นะคะ
เออชอบ
อ่
พร้อมเต้น
ชอบ
า
พร้อมเต้นหลายรูปแบบและแรง
ชอบไหม
เป็น
กว่านี้
ชอบไหม
main dance main dance
อะไรนะ
ชอบไหมชอบไหม อืม หรือว่าได้ตัวช่วยแบบเพื่อนๆเราอาจจะที่ไปด้วยกันด้วยไหมมีส่วนเกี่ยวข้องไหม
เฮ้ยแต่ว่า มีส่วนเกี่ยวข้องมากๆคือถ้าเป็นคนเดียวก็คงจะตื่นเต้นเพราะว่าเราใหม่มากๆที่ไม่ใช่นักร้องก็อาจจะมีแบบผิดพลาดบ้างนะคะการเต้นหรืออะไรแบบนี้
อ่า
เออ
แต่ว่ามีสนมีน้องแพทริก
ไม่
มีมีไม
อ่า
มีไมค์ออง้โบซึ่งน่ารักมากเป็นการเจอกันครั้งแรกด้วย
โอ้
เออ
ค่ะน่ารัก
อย่าง feel นี้มันโดนใจพี่กระเทยมากค่ะ
หนูดูหรือยังคะ
หนูไม่ได้เป็นกระเทยค่ะ
โอเค
โอ้ยโอ้ยก็ยังอยู่ต้องการก่อนค่ะ
ก็
พี่วิวต่อครับ
ขอโทษขอโทษดารา
พี่อยากช็อตค่ะต่อค่ะ
ขอโทษนะ
ไม่ก็อยากจะเป็นตัวแทนทั้งทั้ง
พี่กระเทยแล้วก็พี่ๆทุกคน
เออเป็นเป็นที่กันเทยเปล่าก็เป็นตัวแทนเอ่อเพื่อนหญิงพลังหญิง
เออ
เหมือนแบบว่าให้
แต่รักกันนะคะ
ฝากไว้สามคน
ออกไป เออขอขอฝากเนื้อฝากตัวค่ะก็ถ้าคิดว่าชอบกันก็คงจะมีงานหน้าอีก
มีมีไหมคะมีติดต่อมาอยากให้ on tour ไปที่แฟนอื่นที่จังหวัดประเทศอื่น
ตอนนี้ก็มี มีมีต่างประเทศแต่ว่าดูดูอยู่ว่าเออช่วงเวลาเวลาที่ได้นักแสดงหลายๆคนคิวพร้อมกันมันยากมาก
เออแต่ว่าแฟนๆที่ไทยก็อยากเห็นอ่ะ
อ่า เออ
อยากจากที่ไทยฝากถามว่าอยากดูกันไหมคะอะไร
นานู
เอา
โอเค
อ่าถ้ารวมแก๊งมาอีกทีหนึ่งที่ประเทศเรา
ค่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณนะคะ
โชว์สัก step ไหมคะวิว
โอเคขอบคุณค่ะ
วิวพี่รักกันนะไม่ได้เกลียดกัน
วิวงงวิวว่า